สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง ยี่ห้อ BLACK&DECKER นะครับ รุ่น BW17 ตัวนี้นะครับกำลังวัตต์นะครับจะอยู่ที่ 1,700 วัตต์ แรงรันนะครับอยู่ที่ 130 บาร์ ปริมาณน้ำที่ทำได้อยู่ที่ 7 ลิตรต่อนาทีนะครับ อุปกรณ์ที่มีมากับเครื่องนะครับ จะมีปืนนะครับ 1 อันด้ามปืนนะครับ แล้วก็ตัวต่อกลาง ด้ามต่อกลางนะครับ ปลายปืน เป็นแบบหัวปรับได้นะครับ แล้วก็หัวแบบควงเป็นโรเตอร์ สายฉีด 1 เส้น เป็นแบบข้อต่อสวมเร็วนะครับ ทั้งสองข้าง ตัวกรองน้ำนะครับ นี่อุปกรณ์ไว้ใส่กระบอกน้ำยา ล้อเป็นแบบเข็นได้นะครับโอเคข้างบนตัวนี้นะครับจะเป็นแบบยกหิ้วไปมาได้นะครับ แล้วก็มีโลไว้ใส่ยางนะครับ ตอนเก็บ ด้านหน้าเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ 1 เปิด 0 ปิด เดี๋ยวเราไปพลิกไปด้านหลังลืมบอกไป ตรงนี้นะครับคือทางใส่สายฉีดน้ำนะครับ ใส่ตรงนี้กระป๋องน้ำยานะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ เราก็เป็นทางเข้าน้ำนะครับ ส่วนนี้คือสเปคของเครื่องนะครับบอลเดี๋ยวตัวนั้นมันเสียบข้อต่อตัวใส่นะครับ เราก็จะหมุนเข้าด้านหลังนี้นะครับ น้ำก็จะเข้าตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวพลิกไปด้านหน้าเลยเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ